สำหรับการประชุม APEC ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งแน่นอนค่ะ ทางประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมในครั้งนี้ค่ะ โดยการประชุมในครั้งนี้จะได้ประโยชน์อย่างไรนั้น ติดตามได้จากรายงานค่ะ
การเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์อย่างน้อยสองด้าน คือ ด้านสาระการประชุมที่จะได้มีโอกาสในการผลักดันวาระหรือประเด็นต่างๆที่คิดว่าจะมีความสำคัญต่อไทย และภูมิภาคให้เป็นที่ยอมรับของสมาชิก APEC และประโยชน์ด้านการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของไทย เพราะปกติ APEC จะแบ่งการประชุมออกเป็น ห้าสิบ เรื่องจะมีการประชุมย่อยในระดับเจ้าหน้าที่นับร้อยการประชุม ในแต่ละปีจะมีผู้เข้ามาประชุม ทั้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐ นักธุรกิจ ภาคเอกชน และสื่อมวลชนจากทั่วโลก จำนวนกว่า สามหมื่น คน ซึ่งนอกจากจะเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์ถึงความพร้อมในการเปิดประเทศแล้ว ยังจะสร้างรายได้ให้แก่อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ธุรกิจโรงแรม สายการบิน ธุรกิจอาหาร ภัตตาคารธุรกิจชุมชน และอื่นๆอีกมากมาย จะมีส่วนสำคัญที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยไปในตัว